สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ ไม่ได้อัพวิดีโอมาหลายวันเลยทีเดียวนะครับ ตั้งใจจะอัพตั้งแต่ตอนวันสงกรานต์นะแต่ก็ไม่ได้อัพ <laughs> มัวแต่ลุ้นอยู่กับโควิดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตถอดแมสนะครับ อยู่คนเดียวในห้องที่กำลังอัดวิดีโออยู่นะ อัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับ เพราะนั้นถอดได้นะครับ คงไม่ว่ากันนะครับ กลัวโดนปรับ หกพัน ไม่ใช่เลย <laughs> ตอนนี้ก็มีข่าวปรับ สี่พัน หกพัน อะไรเยอะไปหมดนะครับ จนกระทั่งถึง สองหมื่น นะครับ ใครที่อยู่ในที่สาธารณะต้องใส่แมสตลอดนะครับ อันนี้ข่าวจากกองสลากก็ลองดูที่เป็นแบนเนอร์วิ่งวิ่งอยู่นะครับ อันนี้ก็สลากแบบสองหนึ่งหนึ่งอันนี้ทุกท่านคงทราบแล้วนะครับ ก็คือมีสองคู่แล้วก็สามเดี่ยวนะครับ สถานการณ์โควิดนะครับ online survey อันนี้ก็ขอความคิดเห็นนะครับว่างๆก็ลองไปตอบดูนะครับซื้อขายผ่านช่องทางอื่นนะครับ ระวังโดนปรับนะครับ ก็ขู่เราได้ <laughs> สำนักงานไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์กองสลาก ดอท คอม นะครับ ไม่ได้เป็นตัวแทนไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นนะครับ เขาก็มาบอกไว้เลยนะครับ บอกว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อแล้วต้องซื้อในราคา แปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ถือสลากไว้ด้วยนะครับ แปลว่าต้องมีสลากได้มาเสียเงินแล้วต้องได้ได้สลากมาในราคา แปดสิบ บาทนะครับ ก็เพราะว่าเหตุผลก็คือถ้าเกิดว่าซื้อแล้วปรากฏว่าสลากไม่ได้อยู่กับตัวเราเนี่ยไปอยู่กับคนอื่นคนอื่นก็ไปขึ้นได้นะครับ แม้ว่าจะเซ็นชื่อข้างหลัง แม้ว่าเราจะเซ็นชื่อข้างหลังแล้วว่าเราซื้อแล้วเขาก็เอาไปขึ้นได้นะครับ เพราะว่ามีกติกาในการขึ้นขึ้นเงินอยู่ว่ากองสลากจะจ่ายเงินให้กับผู้ผู้ถือสลากไปขึ้นเงินนะครับ เขาไม่ได้จ่ายเงินให้กับผู้ที่เซ็นชื่อสลักหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเซ็นชื่อสลักหลังไม่มีความจำเป็นอะไรนะครับ ก็เป็นการบอกไว้เฉยๆ <laughs> ผมยังพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วเอ่อพวกที่ไปสลักชื่อจองไว้ก่อนแล้วเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายเงินเลยวันไปแล้วก็ขายไปให้คนอื่นแล้วแล้วก็บอกถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ผมยังงงไปเลยว่า <laughs> ไปถึงไหนแล้ว เออ เหนื่อยดีเหมือนกันนะครับเวียนหัวดีนะครับ เออ ก็ มีการเตือนมานะครับเกี่ยวกับที่เราเป็นทั้งผู้ซื้อผู้จองเนี่ยนะครับก็ให้ให้ค้าทาง ทาง ตัวต่อตัวนะครับค้าทางตัวต่อตัวอย่าไปค้าด้วยวิธีอื่นนะครับอย่าไปค้าด้วย ระบบออนไลน์แต่ความจริงการค้าด้วยระบบออนไลน์เนี่ยเป็นการติดต่อนะครับติดติดต่อตัวต่อตัวอย่างนั้นผมว่าคงไม่เป็นน่าจะไม่เป็นไรนะ <laughs> นะครับ หรือว่าอะไรล่ะที่เขาไปฝากเว็บไซต์ขายมีสองเว็บไซต์สองสามเว็บไซต์ใช่ไหมครับ อันนั้นก็อันนั้นอันนั้นผมไม่รู้ถูกหรือผิดนะครับ นะ ก็ ใน เว็บไซต์ที่พูดถึงปัจจุบันหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับอันนี้นะครับ จำหน่ายใบละแปดสิบไม่มีค่าบริการนะครับถ้าเกิดเข้าสู่เว็บไซต์ก็ อย่างนี้นะครับ นะครับสังเกตดูถ้าเกิดว่าเราจะไปคลิกดูรายละเอียดของ ของลอตเตอรี่เนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับ ลอตเตอรี่เนี่ยเขาจะบัง เลขชุด อะไรแล้วนะครับเลขชุดเลขอะไรเพราะว่าเลขชุดเนี่ยเขาจะรู้นะครับว่าเป็นของเอ่อเป็นเป็นที่ใครไปสั่งจองมานะครับไปสั่งจองมา ถ้าเกิดคนไปสั่งจองมาก็จะรู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แค่บังแล้วนะครับของ เว็บไซต์กองสลากนะครับก็อันนี้ก็กันเพื่อนเพื่อนเพื่อนบางคนซึ่งไม่ไม่ไม่ได้ขายเองนะครับมาขายที่นี่นะครับ ก็ เขาก็ช่วย <laughs> นะครับ ก็ เราอยู่ตรงกลางนะครับผมอยู่ตรงกลางก็ขายด้วยค้าด้วยแล้วเสร็จแล้วก็มาคุยด้วยเนี่ยนะครับ จุดประสงค์ของผมก็คือ เอาความรู้มาแบ่งกันนะครับผมไม่ได้มีความจุดมุ่งหมายอื่นนะครับเอาความรู้เกี่ยวกับการค้าสลากมาแบ่งกันนะครับสำหรับคนที่สนใจในการค้าและขายสลากนั่นเองนะครับ จุดก็คือให้ไปตาม ตามแนวแนวทางที่เขาขีดนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับ ก็พยายามทำไปตามนั้นนะครับก็มาคุยกันว่างๆนะครับ ตอนนี้ วันนี้ วันนี้คือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันที่มันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่าก็ อ่า เป็นคนที่กำลังขายอยู่ก็จะเป็นของงวดต้นเดือนถูกไหมครับต้นเดือนต้นเดือนพฤษภานะครับ งวดต่อไปที่เขากำลังจะออกเนี่ยไม่ใช่วันที่หนึ่งพฤษภานะครับเป็นวันที่สองนะครับ ก็เลื่อนวันแรงงานไปวันหนึ่งนะครับจะเป็นวันที่สองเพราะฉะนั้นก็ยังเหลืออีกหลายวันนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับนั่นหนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้าวันนะครับก็ยังพอที่จะค้าที่จะขายได้ทันแน่นอนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลกับ สถานการณ์โควิดนะครับโควิด โควิด สิบเก้า ปัจจุบันนะครับมันเกี่ยวเนื่องอะไรกัน เกี่ยวแน่นอนใช่ไหมครับเกี่ยวแน่นอนเมื่อกี้แบนเนอร์ก็ขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้น เราเป็นผู้ค้าเนี่ยเราเป็นผู้ขายเนี่ยมันเราก็ต้องไป ถ้าเราขายด้วยกรรมวิธีที่เขากำหนดมานะก็คือเราต้องขายให้ให้คนที่ซื้อนะครับ โอเคเรามาคุยกันต่อนะครับว่าการค้าสลากกับโควิดเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับเอ่อที่ ที่เราจะต้องเป็นก็คือเราเราต้องเจอกับคนที่มาซื้อถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือต้อง ใส่แมสอยู่ตลอดเวลานะครับใส่แมสอยู่ตลอดเวลานะครับ และเสร็จแล้วก็ พยายามให้ห่างผู้ คนมาซื้อเข้าไว้นะครับ หรือว่าเวลาคนมาซื้อนี่เราอาจจะมี แอลกอฮอล์ไว้ให้เขา เช็ดล้างมงล้างมือบ้างก็ได้นะครับถือว่าเอาไว้บริการเขานะครับที่ที่ผมทำจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะมาติดต่อกันก็จะลำบาก ยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า เวลา คนซื้อเข้ามาเนี่ยเขาจะบางทีเขาจะเอามือมาลูบเลือกถูกไหมครับ บางทีเราก็จะ ห้ามเขาไม่ได้นะเขาจะเอามือมา จับเพื่อเลือกลอตเตอรี่ของเราเนี่ยซึ่งตรงนี้ผมมองดูว่ามันเป็นวิธีการเป็นแนวทางหนึ่งที่จะทำให้มัน มีการติดต่อกันได้นะครับติดต่อของโควิดได้นะครับมันจะมาติดอยู่ที่สลากของเรานะครับสลากของเราเพราะฉะนั้นนะ ผมมองดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมผมก็เลยมีวิธีก็คือผมจะเอาพลาสติกใสนะครับพลาสติกใสมาปิด มา ปิดสลากไว้สลากไว้หมดเลยนะครับข้างบนนะครับ มามามาปิดไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับจะทำให้ คนที่มาดูเนี่ยได้ได้แต่ดูเฉยๆไม่ไม่สามารถที่จะมามาเปิดดูได้มาเปิดเพื่อเลือกใบนั้นใบนี้ได้นะครับซึ่งการเลือกใบนั้นใบนี้อยู่น่าจะอยู่ที่เรา ดูแลให้เขาไปเพราะบางคนอาจจะคลี่ตัวเลขให้เห็นทุกใบถูกไหมครับแต่อย่างของผมเนี่ยบางที เวลาเย็บไปที่แผงมันจะลำบากเพราะผมก็ใช้วิธี ซ่อนไว้ข้างหลังเลยนะครับเลขเดียวกันเนี่ยเลขสองตัวหลังเหมือนกันเนี่ยก็ใส่ไว้ซ้อนกันมาเลยห้าใบเอ้ยสามใบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เย็บนะครับจะทำให้เห็นใบหลังนะครับซึ่ง คนซื้อบางทีเขาก็มาจะจะจะจับดูนะครับซึ่งก็จะจับดูไม่ได้นะครับก็จะโดนพลาสติกที่อยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งการแตะพลาสติกข้างบนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะต่อกันได้อันนี้ก็ว่ามันมันจะง่ายสำหรับเราในการทำความสะอาดนะครับ วิธีการก็คือถ้าเกิดพลาสติกที่ปิดอยู่แล้วก็มา จับโดนบ้างเนี่ยเราเอ่อผมก็ใช้วิธีการเอาแอลกอฮอล์ฉีดแล้วก็ เอาผ้า สะอาดเช็ดอีกทีหนึ่งก็จะสะอาดมากขึ้นนะครับ นั่นคือวิธีการที่เราที่จะทำให้การค้าสลากของเรานะปลอดภัยจาก จากการกระจายโควิด สิบเก้า นะครับการกระจายโควิด สิบเก้า จากผู้ซื้อผู้ขายหรือผู้ผู้ซื้อผู้ซื้อนะครับที่จะมาดูกันต่อเนื่องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นคือ เราก็ต้องช่วยกันนะครับเพราะสถานการณ์ปัจจุบันนี้มัน มันอะไรล่ะมัน ยิ่งรุ่นสามนี่โหหนาวเลยนะครับ เสียชีวิตเยอะเลยนะครับ ติดง่ายตายเร็วนะครับเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ก็ต้องระวังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้คนค้าไม่ไม่รู้ว่ามีอายุเยอะมากหรือเปล่าด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีอายุเยอะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนี่ให้ระวังด้วยนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับผมก็จะเอาเรื่องนี้พูดขึ้นมานะครับเพื่อจะได้ เอ่อ เรามาระวังตัวกันนะครับเรามาระมัดระวังตัวกันนะครับจะได้ อยู่ด้วยกัน ดูคลิปผมไปเรื่อยๆนานๆนะครับหรือถ้าเป็นตัวผมเองก็จะได้มีเวลามานั่งอัดคลิปคุยด้วยนานๆต่อไป นะครับก็อยากที่จะให้เราพวกเราแข็งแรงแข็งแรงกันไม่มีปัญหา จากโควิด สิบเก้า ซึ่งกำลังมีปัญหาอยู่ในปัจจุบันนะครับอันนี้ผมพูดเรื่องการ การขายนะครับการขายว่าเออทำยังไงถึงจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับด้วยความเป็นห่วง <laughs> ก็เสนอความคิดไว้นะครับ ส่วนตอนนี้ถ้าเกิดว่าช่วงนี้สังเกตดูไหมครับ สังเกตดูไหมครับ คนเดิน คนเดินเดินทางไปตลาดไปอะไรต่างๆน้อยลงนะครับส่วนใหญ่จะอยู่กับบ้านนะครับส่วนใหญ่จะอยู่กับบ้านเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่กระทบเราอีกอย่างหนึ่งคือ คนมาซื้อจะน้อยลงนะครับจะน้อยลงเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เทคนิควิธีการนะครับเทคนิควิธีการที่จะทำให้เราไม่อะไรล่ะ ไม่ลำบากในการเป็นผู้ค้าที่ ที่อะไรล่ะที่ขายไม่หมด เราต้องมานั่งตรวจเองนี่เป็นเรื่องที่เหนื่อยนะครับ เคยไหมครับที่ขายเองและยังตะโกนเรียกให้มาซื้อเองแล้วแต่แล้วต้องมาตรวจเอง อันนั้นก็ไม่อยากให้เกิดกับใครนะครับก็อยากที่จะให้ มันมันผ่านพ้นไปในแต่ละงวดนะครับในแต่ละงวด ก็ไม่ผมไม่อยากที่ให้ให้เพื่อนๆมาต้องมานั่งตรวจลอตเตอรี่ของตัวเอง <laughs> ผมก็ไม่ชอบตรวจลอตเตอรี่ของตัวเองนะครับไม่อยากรู้ด้วยว่าใครถูกไม่ถูกอะไร นะครับก็ขายให้หมดหน้าที่เราอยู่แค่นั้นพอแล้วนะครับ นะ ตอนนี้ ทำยังไงถึงจะขายหมดนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีก สี่ห้า วันเนี่ยก็คงไม่ยากนะครับ อย่างที่ผมทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมจะขายในช่วงวันแรกเนี่ยจะดีมากนะครับจะดีมาก ดีมากๆนะวันนี้วันแรกผมขายได้ สองหมื่น กว่านะครับคือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันแรก นะครับเหตุผลก็คือผมขายอยู่แปดสิบบาทใช่ไหมครับ คนก็จะมา ดูมาจองมาอะไรมา มามองเหล่ไว้แล้ว <laughs> นะครับไม่ไม่ได้มาจองนะครับมามาดูว่าเมื่อไหร่ผมจะเอาไปวางขายนะครับ ผมอาจจะวางขายช้านิดนึงนะครับ ได้ได้สลากมาวันที่ห้าผมก็ยังไม่เอาไปขายแล้วครับวันที่ห้านะครับมานั่ง ติดนั่งเรียงนั่งอะไรของผมไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าโต๊ะที่วางขายเนี่ยผมก็จะ เริ่มให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ คนซื้อที่เขาเล็งๆอยู่เขาก็จะมาถามเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา <laughs> เราก็ต้องเล่นตัวหน่อยนะฮะใช่ไหมครับ <laughs> เล่นตัวหน่อยนะฮะก็ใช้เวลาสักวันสองวันนะครับห้าหกเจ็ดแถวๆนี้นะครับแล้วก็ไป แล้วจึงเอามานะครับวิธีการก็ ช้านิดนึงไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ได้รีบอะไรนะครับเพราะว่าช่วงวันแรกๆเนี่ยคนก็จะมาซื้อเยอะนะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆช่วงกลางๆนี่จะน้อยลงนะครับน้อยลง แล้วก็ช่วงช่วงหลังก็คนก็จะเริ่มมาดูแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยคนจะมาแบบ ที่จะมาหาตัวเลขอาจจะน้อยลงนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อแบบไปลุ้น <laughs> นะครับจะไปลุ้นก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าคนเดินน้อยเนี่ยโอกาสที่เราจะขายได้มันก็จะน้อยลงนะครับในช่วงหลังเหตุผลก็คือถ้าเกิดว่าคนมาเดินตลาดน้อยนะ คนเเขาก็จะมาเห็นของเราน้อยนะครับก็ต้องใช้วิธีอื่นบ้างนะครับติดต่อเพื่อนฝูงนะครับ น้องนุ่งนะครับให้ช่วย ถามเพื่อนถามฝูงด้วยว่าใครจะมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นงานติดต่อภายในไม่ใช่ติดไม่ไม่ไม่ใช่ค้าออนไลน์ครับ <laughs> ติดต่อถ้าว่าใครจะสนใจก็มาซื้อไปนะครับหรือว่าเราก็เอาไปให้เขา นะครับวิธีการก็มีอยู่แค่นั้นนะครับที่จะทำให้เราไม่ไม่อะไรล่ะ ไม่ต้องขาดทุนกับสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนะครับ หลายคน หลายคนตอนนี้ก็กำลังเล็งเรื่องการอยากอยากเป็นผู้ค้าสลากนูนะครับอยากเป็นผู้ค้าสลากนะครับ ก็ถ้าเกิดเข้ามาดูเข้ามาฟังคลิปนี้ก็จะรู้ว่าการค้าสลากไม่ใช่ว่ามันจะกำไรอยู่ตลอดเวลานะครับ มันมีช่วงซึ่งเรา มีโอกาสที่จะพลาดได้เหมือนกันนะครับพลาดก็คือการขายไม่หมดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเรา เราตั้งในราคาที่สูงเกินไปนะครับสูงเกินไปและสูงอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าสูงตลอดเวลาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ จนกระทั่งถึงตอนหมดเวลาก็คงลำบากหน่อยนะครับ อันนั้นผมว่าน่าจะช่วงท้ายๆก็น่าจะเล็งออกแล้วว่าจะจะรอดไม่รอด <laughs> ก็ให้คำแนะนำว่า ถึงช่วงท้ายว่า แปดสิบบาทเถอะ <laughs> นะครับแปดสิบบาทเถอะนะครับแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่าขายให้เป็นปกติแปดสิบบาทเนี่ยเขาจะมาดูเลยนะครับ คนหมายถึงคนซื้อนะครับก็จะมาดูว่าเออมาหรือยังมาหรือยังนะครับก็จะเป็นโอกาสของเราที่จะทำให้มีลูกค้าซึ่ง มา หาเราต่อเนื่องนะครับ เขารู้แน่นอนว่าตรงนี้ มีแปดสิบอยู่นะครับก็จะทำให้เป็นประโยชน์สำหรับตัวเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราขาย ในราคาที่เรากำหนดแล้วเสร็จแล้ว ช่วงหลังถ้าขายหมดแล้วมาขายแปดสิบนะก็ต้องต้องเสี่ยงกับเวลาที่เหลือน้อย นะครับ นี่คือวิธีการค้า การค้าการขายสลากในช่วงโควิด นะครับ ก็เป็นห่วงทุกคนครับด้วยความคิดถึงทุกคนว่า จะลำบากเหมือนผมหรือเปล่านะนะครับคนเดินตลาดน้อยลงตลาดข้างบ้านปิดเลยครับ <laughs> ปิดแปลว่าไม่มีคนเดินเลยนะครับก็สั่งปิดเลยครับเทศบาลสั่งปิดตลาด ร้านผมก็จะไม่มีคนเดินผ่าน แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนที่เขารู้ว่าวันนี้จะต้องมีหวยขายตรงนี้ตรงนี้เขาก็จะมาครับ มาเพื่อซื้อหวยโดยเฉพาะเลย นะครับนั่นคือประโยชน์ของการ มี มีลูกค้าที่แน่นอนนะครับลูกค้าที่แน่นอนก็คือลูกค้าที่ เขารู้แน่นอนว่าถ้ามาตรงนี้แล้วเจอแปดสิบบาทแน่นอนนะครับเหมือนที่เรา เอ่อเปิดร้านอาหารนะเสร็จแล้วก็มีใครมาเมื่อไหร่ตรงนี้ต้องมีกิน <laughs> นะครับต้องมีกินแน่นอนถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นปุ๊บคนจะมาเมื่อไหร่เขาก็จะมานะครับ เขามีความมั่นใจว่ามาแล้วได้นั่นเองนะครับ ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่ผมปฏิบัตินะครับแล้วก็อยากจะคุยด้วยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่พวกเราที่กำลังรอๆกันอยู่นะครับหลายคนจะเป็นอยากเป็นผู้ค้านะครับผมก็รอนะครับรอที่จะเอาข่าวมาบอกเพื่อนๆ <laughs> เพราะมีหลายคนสนใจจังเลยที่จะ มาเป็นผู้ค้าสลากอยู่นะครับ ก็อยากจะได้ข่าวดีๆจากกองสลากว่า ไม่ไม่ใช่กองสลากเดี๋ยวจะพูดผิดอีกจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับว่าเมื่อไหร่จะมีการลงทะเบียนเพิ่มเติม จากปลายปีที่แล้วที่มีการข่าวการลงจะมีการลงทะเบียนใหม่เพิ่มเงินอีกแสนรายนะครับ ก็กำลังรอกันอยู่นะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้อำนวยการคนใหม่ที่ได้รับเลือกเข้ามาแล้วได้ยินคลิปนี้ก็ ขอความกรุณาด้วยนะครับมีเพื่อนๆผมหลายคนมากเลยทีเดียวนะครับที่อยากเป็นผู้ค้า โดยที่สามารถที่จะมาซื้อสลากจากกองจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองนะครับในราคา เจ็ดสิบบาทสี่สิบตังค์เนี่ยนะครับ โดยซื้อกับผ่านธนาคารกรุงไทยแล้วไปรับที่ไปรษณีย์เนี่ย ให้ได้มากขึ้นเนี่ยนะครับก็ มีหลายคนที่อยากจะเข้าสู่กระบวนการนั้นได้นะครับอยากเป็นผู้ค้าซึ่งไม่ต้องไปเป็น ไปซื้อต่อเข้ามาขายนั่นเอง นะครับ ก็ฝาก มาถึงทาง ท่านผู้บริการคนใหม่ถ้าเกิดมาดูคลิปนี้นะครับก็ทุกคนกำลังรอนี้อยู่นะครับ สำหรับผมแล้วตอนนี้พยายามที่จะทำการการจองให้ได้สิบเล่มให้ได้นะครับ สิ่งที่ผมกำลัง จะเล่นต่อไปก็คือทำยังไงผมจะถึงจะจองให้ได้สิบเล่มมีเพื่อนๆเราบางคนบอกว่าจองได้ทุกครั้งเลยสิบเล่มทำไมผมเลยอิจฉา เพราะว่าผมผมจองผ่าน ผ่านเน็ตแบงค์นะครับผ่านธนาคารกรุงไทยด้วยด้วยมือถือด้วยคอมด้วยแท็บเล็ตนะครับ สิ่งเกิดขึ้นคือผมจองได้แค่ห้าเล่มคือจองได้วันแรก ทำหวยจองวันแรกได้วันที่สองผมไม่เคยได้เลย เคยได้ครั้งหนึ่งนะครับ เคยได้ครั้งเดียวนะครับตั้งแต่ ค้าหวยมาเคยได้หนึ่งครั้ง ที่ได้สิบเล่มนะครับ แต่นอกนั้นยังทำไม่ได้นะครับ ที่ผมกำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่คือ เอ่อผมไปเพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ มีเท่าไหร่เอาเท่านั้นเลยนะครับ <laughs> แล้ว มีข่าวดียังไงว่าหลังจากที่ผม ลงทุนเปลี่ยนความเร็วอินเทอร์เน็ตแล้วผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังในหลังจากที่ผ่านการจองในงวด ในงวดเอ่อ ในงวดเอ่อ ต้นเดือนนี้ไปแล้ววันวันที่สี่ ห้า หก พฤษภาไปแล้วนะครับ ช่วงนั้นผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ผมได้ทดลองทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วผลออกมาเป็นอย่างไร ถ้าผลออกมาเป็นอย่างไรแล้วได้ผลดียังไงผมจะมาบอกเพื่อนฝูงตรงนี้ อยากให้เพื่อนฝูงผมทุกคน ขายสิบเล่มให้ได้เพื่อที่จะได้จำนวนมากแล้วจะได้ขายแปดสิบบาทได้อย่างมีความสุข นะครับนี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะ ทดลองทำต่อไปนะครับ ที่มองไว้คือตอนนี้คือเปลี่ยนความเร็วอินเทอร์เน็ตแล้ว แต่ถ้าไม่สำเร็จผมยังมีอีกไม้ต่อมาครับ ผมจะใช้คอมพิวเตอร์ Mac ครับ <laughs> ผมจะเอา Mac เอ็ม วัน มา มาต่อเน็ต แล้วจอง นะครับ Mac ที่ใช้ ซี พี ยู เอ็ม วัน น่ะเร็วที่สุด กว่า Core ไอ เก้า แล้วนะ คราวหน้าผมจะใช้ Core ไอ เก้า ในการจองนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ผ่าน หวยจองหวยจองวันที่สองผมก็จะไป หา Mac ที่ใช้ ซี พี ยู เอ็ม วัน แล้วครับนี่ <laughs> แล้วมาลองต่อไป ผลจะเป็นยังไง ผลจะมาเล่ามาคุยด้วยในคราวต่อๆไป นะครับ โอเคครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ นักเรียนลูกศิษย์ผมก็ช่วงนี้ก็ขอให้ดูหนังสือหนังหาเพื่อเตรียมตัวเปิดเทอม ใหม่ด้วยนะครับใครที่ เรียนต่อมหาลัยที่ไหนได้ที่ไหนอย่าลืมบอกไว้มั่งนะครับก็ด้วยความระลึกถึงทุกๆคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ